ไม่ต้องฆ่ามันก็ได้มันตายยังอะ พี่จะมาหาแมวอ่ะพี่ไม่เจอแมวเนี่ย
มันไม่ได้ตายหรอกพี่ มันแค่ไปเยี่ยมยมบาล
อ้าวสรุปมันตายแล้วเหรอ
นิดหน่อยแต่ก็ตายไปแล้ว แอะ
โอเคไอ้เหี้ย เฮ้ยมันนี่ไง
แมว
เจ๊แมวกลับเลยพี่ตังเราก็ไม่สนใจละ ไปที่ก่อนเลยปะ อ้าวไปออกอ๋อ
ไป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 
อุ้ยแมวขายได้เป็นแปดบาทเลย
ไอ้เหี้ย
เนื้อแมวจะขายเท่าไหร่นะ
อย่าบังนี่กูจะถ่ายอย่าบังนี่กูจะถ่าย
ขอโทษพี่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 ขอโทษ
ใหญ่ๆเอาฟอมพื้น
แมวแมวน่ารักไหม
ใช่ใช่
จริงจริงใครก็สนใจไอ้พวกโง่ในจอกันวะ
ไอ้เหี้ย
โดนไล่กันอยู่ด้วย แหละเออแหละเออ
ไปไล่อะไรมันวะนะ
ไล่สัตว์ประหลาดอะไรวะไอ้ตัวเล็กวะโอ้โอ้เก็บ
ตายแน่ๆเลย
ไอ้เหี้ยมันยิงทิ้งเลยวะ
โหดมากไอ้เหี้ย
อ่ะอ่ะ อ๋อนึกว่าลวก
หึนั่นอะไร
จอแม่งไม่เร็วเลย ไม่ สี่ เค เลย เฮ้ยออกกันมาแล้วว่ะเดี๋ยวดิได้อะไรกันมามั่ง
ก็หมาพุ่งมาจะหาว่า
ได้อะไรกันมาวะ
เมื่อกี้พูดอะไรนะ ไอ้พวกลงไว้ ยิงหมดแล้ว ยิงหมดแล้วเหี้ยอะไรเนี่ย
การเอาคือการล้างแค้นในโลกอนิเมะโหด
ยิงหมดแล้วตอนนี้
ไอ้เหี้ย
ตายปะวะ ต้องฆ่ามันแล้วเหรอต้องโหดจังอะ
มีซ้ำด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ แมวน่ารักจังเลย
แล้ว
โหไอ้เหี้ย
มีซ้ำดิ
ฉากเศร้าๆในโลกอนิเมะ
โอ้ไม่นะ ไอ้แม่บอกใจแล้วลูก
เฮ้ย
ไม่นะ อาปาจุบ
เอาไงอะ ต้องให้น้องน้องรีบกลับเราต้อง
เอาไง
ถ้ามันขึ้นยาเราตายคู่เลยนะ
ยังยังยัง โอ้หมาก็มาว่ะ
ฮะหมา
เดี๋ยวปิดเพลงกัน
ปิดไฟ มีอะไรให้ดูดไหมคุณจะได้เลิกฟุ้งซ่านมีไหม
อ่าไม่ เอ๊ะหายไปกล้องแล้วเหรอ
อะไรเอาไปแล้วอ่ะ
มันหายไปจากกล้องแล้ว
เฮ้ย
อ้าวเดี๋ยวนะตายแล้วเหรอ สี่สองศูนย์
วิ
ขอ status หน่อย หนีเลยแล้วกัน
เฮ้ยไปเลยไปไอ้เหี้ยเด็กมันมาอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์
ชี้เสียศูนย์ตายแล้วกูเพิ่งดูกล้อง